สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ มีดเดินป่าครับ ใบตีร้อนจากเหล็กแหนบครับ ใบยาว สิบสาม นิ้ว สันหนา แปด มิลไล่บางปลายครับ ด้ามบ้องครับ ใช้งานทนๆเลยครับ งานช่างแจ็คนาถ่อนครับ แต่นี่ผมไป ไปเข่นชุบคมใหม่ เข่นชุบคมใหม่โดยช่างนพอรัญญิกนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบคมเบาๆกันครับ ไม้มะม่วงครับ แห้งๆแล้วครับ อันนี้ครับ แผลเข้าลึกอยู่ครับ การวิ่งของคมมีดครับ ดูไม้นะครับ ไม้แห้งแล้วนะฮะ มาดูกันว่าคมจะบิ่นหรือไม่นะครับ ดูแผลนะครับ เข้ากินเนื้อไม้ดีมากครับ คมจะอยู่หรือเปล่า ไม้มะม่วงแห้งๆนะครับ คมยังอยู่นะครับ คมยังอยู่นะครับ มีเดินป่าเน้นใช้งานหนักๆได้เลยครับ ด้ามบ้องครับ สวัสดีครับ